จังหวัดน่าน มีการรณรงค์สวมใส่ผ้าไทยและผ้าพื้นเมืองทุกวันศุกร์ในโรงเรียนพื้นที่จังหวัดน่าน โรงเรียนเทศบาลเมืองน่าน เป็นโรงเรียนที่มีการเรียนการสอนตั้งแต่เด็กเล็กถึงระดับประถม รวมถึงโรงเรียนขยายโอกาสในบางโรงเรียน มีการรณรงค์สวมใส่ผ้าไทยทุกระดับชั้น โดยจะสวมใส่ชุดผ้าไทยพื้นเมืองที่ทอด้วยฝ้ายจากช่างทอในจังหวัด ลวดลายของผ้าทอส่วนใหญ่จะเป็นลายน่านโบราณ แต่จะมีการใช้สีประจำโรงเรียนของแต่ละแห่ง โรงเรียนจุมปีวนิดาภรณ์ สวมใส่ผ้าทอพื้นเมือง ซิ่นม่าน สีชมพู โรงเรียนดรุณวิทยา สวมใส่ผ้าทอพื้นเมือง ซิ่นตามะนาว สีแดงเลือดหมู โรงเรียนสามัคคีวิทยาคาร สวมใส่ผ้าทอพื้นเมือง ซิ่นเชียงแสน สีฟ้าเหลือง มาตรการการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้และการสวมใส่ผ้าไทย เป็นการช่วยอนุรักษ์ภูมิปัญญาผ้าไทย ทำให้เด็กรุ่นใหม่ได้ใกล้ชิดกับภูมิปัญญาดั้งเดิม และยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับผู้ประกอบการผ้าทอในท้องถิ่น สืบสาน อนุรักษ์ศิลป์ ผ้าถิ่นไทย ให้ดำรงไว้ในแผ่นดิน